คืนหนึ่งในฤดูหนาวที่เย็นเยือกกลุ่มนักวิจัยจำนวน4คนกำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมเล็กๆของบริษัทวิจัยเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพพวกเขาได้รับการว่าจ้างให้ไปทำการวิจัยเกี่ยวกับบ้านพักคนชราแห่งหนึ่งในชนบทที่มีข่าวเกี่ยวกับการตายปริศนาและคำสาปที่ลอยมาอย่างยาวนานแต่ละคนมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนักข่าวสาวสวยที่ห่วงใยเรื่องการเปิดเผยข่าวสารนักสังคมศาสตร์ผู้มุ่งมั่นจะค้นหาความจริง นักจิตวิทยาผู้สนใจในประสบการณ์เหนือธรรมชาติและสุดท้ายนักวิจัยที่เป็นหัวหน้าทีมที่มักจะเงียบขรึมและเต็มไปด้วยความสงสัย เราต้องไปที่นั่นเพื่อค้นหาคำตอบหัวหน้าทีมกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การตายปริศนาของผู้สูงอายุในบ้านพักแห่งนี้เคยเป็นข่าวที่โด่งดังเมื่อหลายปีที่แล้ว และตั้งแต่นั้นมามันก็ถูกลืมเลือนในสื่อมวลชนแต่ทุกคนยังคงพูดถึงคำสาปของวิญญาณที่อายุในบ้านพักแห่งนั้นแม้จะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแต่ผู้ที่เคยเข้าไปในบ้านนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันมีบางสิ่งที่แปลกประหลาดอยู่ที่นั่นเสียงลมหายใจที่ไม่ใช่ของมนุษย์เงาสะท้อนในกระจกที่ไม่สามารถอธิบายได้ หรือแม้กระทั่งเสียงกระซิบที่ยากจะบอกได้ว่าเป็นของใคร เราคงต้องไปสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วล่ะนักข่าวสาวพูดขึ้นเสียงเบาใบหน้าของเธอยังไม่หมดความสงสัยจากคำพูดเหล่านั้น ทีมงานตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังบ้านพักคนชราในชนบทแห่งนั้น พวกเขานัดหมายกัน ที่จะเดินทางด้วยรถเช่าในเช้าวันรุ่งขึ้นกลางคืนที่เงียบสงัดพวกเขานั่งทบทวนแผนการทำงานแต่ในใจของแต่ละคนกลับเต็มไปด้วยคำถาม และความวิตกกังวล รุ่งเช้าวันเดินทางมาถึงการเดินทางที่ยาวนานจากกรุงเทพ สู่ชนบท ทำให้ความตึงเครียดเริ่มสะสมทั้งสี่คนต่างรู้สึกถึงความน่ากลัวที่รออยู่ข้างหน้าเมื่อพวกเขาเข้าใกล้บริเวณที่ตั้งของบ้านพักคนขับรถได้บอกว่าทางจะเริ่มเล็กลงและทึบไปเรื่อยๆพวกเขาจึงต้องขับไปตามทางที่ไม่คุ้นเคยและพวกเขาเริ่มเห็นทิวทัศน์ของบ้านที่รกร้าง บ้านพักคนชราแห่งนั้นตั้งอยู่บนเนินเขามีโครงสร้างเป็นตึกสูงเก่าแก่ดูทิ้งร้างห่างไกล จากหมู่บ้านสุดขอบเขตที่เหลืออยู่ใต้แสงอาทิตย์อ่อนๆในยามเย็นบ้านหลังนั้นดูเหมือนจะค่อยๆซึมซับไปกับธรรมชาติรอบตัวชั่วขณะหนึ่งทุกอย่างดูเงียบสงบแต่นั่นกลับทำให้หัวใจของนักวิจัยทุกคนเต้นแรงขึ้นมาอย่างผิดปกติ ถึงแล้วครับคนขับรถบอกพร้อมชี้ไปยังบ้านหลังใหญ่ที่ยืนอยู่ท่ามกลางต้นไม้และพุ่มไม้ ทีมงานมองไปที่บ้านนั้น ด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานกันระหว่างความตื่นเต้น และความหวาดกลัวแต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาพวกเขาจอดรถ และเริ่มลงไปสำรวจรอบๆบ้านแต่ละคนได้สังเกตเห็นว่าอาคารนี้ดูเหมือน จะไม่ได้รับการดูแลมานานแล้ว บางส่วนของหลังคามีรอยร้าว และมีต้นไม้ขึ้นสูงจนเกือบบังหน้าต่างบางห้องในบ้านนั้นปิดสนิท ด้วยบานประตูที่แตกหักราวกับว่ามีสิ่งบางอย่างพยายามปิดกั้น ไม่ให้ใครเข้าไป มันน่ากลัวจัง นักจิตวิทยาคนหนึ่งกล่าวเสียงเบาแต่ยังคงพยายามแสดงความมั่นใจออกมา พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆ ด้วยความระมัดระวังเมื่อเท้าของพวกเขาสัมผัสกับพื้นไม้เก่าที่ดังกรอบแกรบทุกคนรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่หนาวเย็น รอบตัวเหมือนมีสายตาหลายคู่จ้องมองพวกเขาจากที่มืดมิด พวกเขาตัดสินใจที่จะเริ่มสำรวจห้องแรกในบ้าน ซึ่งเป็นห้องนั่งเล่นเก่าๆ มีเก้าอี้ไม้เก่า และผ้าม่านสีเข้มที่ร่วงลงมาจากขอบหน้าต่างทุกอย่างดูเหมือนถูกทิ้งร้างมาอย่างยาวนาน คิดว่าเราจะได้เจออะไรบ้างที่นี่ นักข่าวสาวถามพลางหันไปมองรอบๆ ห้อง เราจะหาคำตอบ หัวหน้าทีมตอบเสียงหนักแน่น หลังจากได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากมุมมืดของห้อง นั่งเล่นทีมงานทั้งหมดต่างยืนนิ่งไปสักพักความเงียบที่ตกลงมาในห้องนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้น พวกเขาหันมามองหน้ากัน ไม่มีใครพูดอะไรออกมาในทันทีเสียงกระซิบนั้นทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในห้องแต่ทุกคนก็ไม่เห็นอะไรที่ชัดเจน คุณได้ยินไหม นักข่าวสาวถามด้วยเสียงกระซิบเธอรู้สึกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น ได้ยินครับ นักจิตวิทยาตอบพลางมองไปที่มุมมืด มันไม่ใช่เสียงของใครในกลุ่มเราแน่นอน หัวหน้าทีมพยักหน้าเล็กน้อย เราต้องระวังตัวให้ดี ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในที่ที่คุ้นเคย ทีมงานตัดสินใจที่จะสำรวจห้องถัดไปซึ่งเป็นห้องที่ดูเหมือน จะเป็นห้องพักของผู้สูงอายุในอดีต เมื่อพวกเขาเปิดประตูเข้าไปภายในห้องนั้นดูเหมือน จะไม่ได้รับการแตะต้องมานานโต๊ะไม้เก่า และเก้าอี้ไม้ที่ทิ้งไว้เต็มไปด้วยฝุ่นพวกเขาเริ่มสำรวจทุกมุมห้องอย่างระมัดระวัง ดูนี่สิ นักสังคมศาสตร์ที่กำลังสำรวจบนโต๊ะไม้ตะโกนขึ้น เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยข้อความบางอย่าง ซึ่งเขากำลังพยายามอ่านออก มันเหมือนจะเป็นข้อความบางอย่าง แต่ก็ไม่สมบูรณ์ ทุกคนเดินเข้าไปดูข้อความบนกระดาษที่เขาหยิบขึ้นมาข้อความที่ปรากฏบนกระดาษนั้นดูเหมือน จะเป็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือบางส่วนของมันอ่านไม่ออกแต่ก็มีคำบางคำที่ชัดเจนเช่นคำสาปและความตาย นั่นมันอะไรกัน นักข่าวสาวถามอย่างสงสัย บางทีอาจจะเป็นคำเตือน นักจิตวิทยาตอบ บางทีคนที่เขียนอาจจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป หลังจากที่พวกเขาตรวจสอบกระดาษแล้ว ก็ไม่พบอะไรเพิ่มเติม พวกเขาตัดสินใจไปห้องถัดไป โดยหวังว่าจะหาหลักฐานเพิ่มเติม เพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ยิ่งเข้าไปในบ้านมาก เท่าไรความรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่แอบมองพวกเขาก็ยิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อเดินไปถึงห้องครัวพวกเขาพบว่าในห้องนั้นมีของใช้ที่ดูเก่า และมีสภาพชำรุดมาก แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจมากที่สุดคือภาพถ่ายเก่าๆที่ติดอยู่บนผนังในนั้นมีภาพของผู้สูงอายุหลายคนที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านพักนี้ ดูสิ นักสังคมศาสตร์เรียกให้ทุกคนมามอง ภาพเหล่านี้ดูเหมือนจะถูกถ่ายก่อนเหตุการณ์ตายปริศนา พวกเขาดูเหมือนจะมีความสุขกันทุกคนแต่ทำไมถึงดูเหมือนว่ามีบางอย่างในภาพนี้ที่แปลกไป นักข่าวสาวเริ่มมองไปที่ภาพถ่ายใกล้ๆ และรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดภาพของผู้สูงอายุคนหนึ่งในภาพนั้นดูเหมือนจะยิ้มออกมา แต่ในดวงตาของเขากลับมีความเศร้าแฝงอยู่นั่น ทำให้เธอรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาอย่างฉับพลัน คุณคิดว่า วิญญาณของพวกเขายังอยู่ที่นี่ นักจิตวิทยาถามเสียงเบา มันอาจจะเป็นไปได้ หัวหน้าทีมตอบพร้อมกับมองไปที่ภาพถ่าย แต่มันก็ยังไม่ใช่คำตอบทั้งหมด เราต้องค้นหาความจริงให้ลึกไปกว่านี้ ขณะที่ทีมงานเริ่มคิดหาวิธีสำรวจต่อไปเสียงดัง กรอบแกรบ ดังขึ้นจากข้างหลังทุกคนหันกลับไปทันทีและพบว่าประตูห้องที่พวกเขาเพิ่งออกจากนั้น เปิดอ้าออกมา ใครเปิดมันนักข่าวสาวถามเสียงสูงแต่ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครเข้าไป หรือออกไป หัวหน้าทีมพูดเสียงเครียด บางสิ่งกำลังพยายามบอกเรา พวกเขาตัดสินใจที่จะกลับไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อพิจารณาสถานการณ์ใหม่ แต่เมื่อเดินกลับมาพวกเขากลับพบว่าพื้นห้องเต็มไปด้วยรอยเท้า ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนรอยเท้าที่ดูเหมือนจะเพิ่งก่อตัวขึ้นไม่กี่นาทีที่ผ่านมา และในขณะที่พวกเขาพยายามคิดหาทางออกจากบ้าน หลังนั้นรู้สึกถึงบางอย่างที่เข้ามากระทบจิตใจของพวกเขาบางสิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่ในมุมมืด ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ หลังจากเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดในห้องนั่งเล่นและการพบรอยเท้า ที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ทีมงานตัดสินใจว่าพวกเขาจำเป็นต้องหาผู้ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านพักนี้ หรือผู้ที่สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้พวกเขารู้ว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พวกเขาคิดและบางทีคำตอบอาจซ่อนอยู่ในอดีตของคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นที่นี่ หัวหน้าทีมจึงติดต่อไปยังคนในหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อหาผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในอดีตบ้านพักคนชรานี้ไม่ได้เปิดดำเนินการมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว และคนในหมู่บ้านก็แทบจะไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้แต่โชคดีที่มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่อ้างว่าเคยเป็นผู้ดูแลบ้านพักในช่วงที่ยังมีผู้สูงอายุอยู่ที่นั่นเขาชื่อนายคำรณะเขาได้ยินข่าวเกี่ยวกับทีมวิจัยที่มาถึงและยินยอมที่จะพบพวกเขา วันรุ่งขึ้นทีมงานเดินทางไปยังบ้านของนายคำรณ ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ห่างจากบ้านพักคนชราไม่ไกลนักเมื่อพวกเขาถึงบ้านนายคำรณออกมาต้อนรับพวกเขาด้วยท่าทางที่ระมัดระวังเขาไม่ได้พูดถึงบ้านพักคนชรามากนัก แต่พวกเขารู้ว่าเขามีข้อมูลบางอย่างที่พวกเขาต้องการ เข้ามานั่งก่อนเถอะครับนายคำรณกล่าว พร้อมเชิญให้ทีมงานนั่งลง แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องราวของที่นั่น มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากจะพูดถึง ทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น พวกเขารู้สึกได้ว่านายคำรณยังคงถูกบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ตามหลอกหลอนอยู่ นายคำรณท่านเคยทำงานที่บ้านพักคนนั้น ใช่ไหม นักสังคมศาสตร์ถามเขาพยายามที่จะให้คำถามเบาๆ เพื่อให้บรรยากาศไม่ตึงเครียดเกินไป นายคำรณพยักหน้าแต่เขาดูเหมือนจะลังเลที่จะตอบคำถาม ใช่ครับ ผมทำงานที่นั่นมาได้หลายปี แต่เมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วทุกอย่างเริ่มผิดปกติพวกเขาเริ่มตายกันไปทีละคนและเรื่องมันก็เริ่มเป็นข่าวใหญ่ในหมู่บ้านผมก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เขาหยุดพักไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่รอพวกเขาอยู่ที่นั่น คุณหมายถึงอะไรครับ นักข่าวสาว ถามอย่างสงสัยเธอพยายามบันทึกทุกคำพูดอย่างระมัดระวัง นายคำรณลุกขึ้นยืนแล้ว เดินไปที่ชั้นวางของก่อนจะหยิบภาพถ่ายเก่าที่เก็บไว้ ในกล่องไม้ เขาวางมันลงบนโต๊ะและชี้ไปที่ภาพในนั้น นี่คือภาพของผู้สูงอายุที่เคยอยู่ที่บ้านพักคนนั้น เขาพูดเสียงเบา แต่สิ่งที่ผมอยากให้พวกคุณสังเกตคือดูที่ผู้หญิงคนนี้ เขาชี้ไปที่ผู้หญิงในภาพ ซึ่งมีดวงตาที่เหม่อลอย เธอเป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่อยู่ที่นั่น และก่อนที่เธอจะตาย เธอบอกกับผมว่า เธอเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ในบ้าน ทุกคนมองภาพนั้นอย่างเงียบๆพวกเขารู้สึกถึงความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในดวงตาของผู้หญิงในภาพแม้ว่าจะไม่เห็นอะไรชัดเจน แต่มันก็ให้ความรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความกลัวที่อยู่ในนั้น เธอบอกว่าอะไรครับ นักจิตวิทยาถามด้วยความสนใจ นายคำรณนั่งลงและถอนหายใจ เธอบอกว่า บ้านนั้นถูกคำสาปและสิ่งที่ตายไปก็ยังไม่ไปไหน มีบางสิ่งที่พวกเขาทำให้มันไม่สงบ และทุกคนที่อยู่ที่นั่นก็จะต้องเผชิญหน้ากับมันในที่สุด คำสาปนักข่าวสาวถาม คุณคิดว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า นายคำรณนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะพูดว่า ผมไม่รู้หรอกนะครับ แต่หลังจากที่เธอพูดออกมา ทุกคนที่เคยอยู่ที่นั่น ก็เริ่มตายกันหมด ไม่ว่าจะเป็นการตายที่แปลกประหลาดหรือการหายตัวไป โดยไม่มีร่องรอย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นคำสาปหรืออะไร แต่ผมบอกได้แค่ว่า บางสิ่งที่อยู่ที่นั่นไม่ยอมปล่อยพวกเขาไป ทีมงานรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วห้องแม้ว่า จะไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่นั่นยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกว่า พวกเขากำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น เราต้องไปที่บ้านนั้นอีกครั้ง หัวหน้าทีมกล่าวเสียงหนักแน่น เราต้องหาคำตอบให้ได้ และในขณะที่พวกเขาลุกขึ้นเตรียมตัวกลับทีมงานรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังรอพวกเขาอยู่ที่นั่น มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และทุกก้าวที่พวกเขาก้าวเดินไปสู่บ้านพักคนชราแห่งนั้น ยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ หลังจากที่ได้รับข้อมูลจากนายคำรณทีมงานทั้งหมด ได้เดินทางกลับมายังบ้านพักคนชราอีกครั้ง ในขณะที่พวกเขามาถึงพวกเขารู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดที่เกาะอยู่รอบตัวบ้านหลังนั้นยังคงเงียบสงบ และดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลงจากครั้งก่อนทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความรู้สึกภายในของทีมงานที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความวิตกกังวล พวกเขาตัดสินใจเริ่มต้นจากห้องที่พวกเขาพบรอยเท้า เมื่อคราวที่แล้ว หัวหน้าทีมพยักหน้าให้ทุกคนเดินตามเขาเข้ามาในบ้านอีกครั้งแต่ในขณะที่ทุกคนเดินผ่านห้องนั่งเล่นพวกเขาสังเกตเห็นว่า มีบางสิ่งเปลี่ยนไป รอยเท้า มันเพิ่มขึ้น นักจิตวิทยาพูดออกมาเสียงเบาขณะชี้ไปที่พื้นห้องที่เต็มไปด้วยรอยเท้าลึกลับ รอยเท้าเหล่านั้นไม่ได้มาจากใครในกลุ่มแต่กลับดูเหมือนจะมาจากบางสิ่ง ที่ไม่สามารถเห็นได้พวกเขาเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆ จนมาถึงห้องที่เคยเป็นห้องพักของผู้สูงอายุคนในกลุ่ม เริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในอากาศ ระวังนะครับ หัวหน้าทีมพูดเสียงเข้ม เราต้องมีสมาธิและไม่ตื่นตระหนก พวกเขาค่อยๆ เปิดประตูห้องพักผู้หญิงในกลุ่มสาวๆหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องภายในห้องที่มืดสนิท พวกเขาพบว่าภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นหนา ไม่มีร่องรอยของการใช้ชีวิตที่เคยอยู่ในที่นี่เลย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาสะดุ้งไปทั้งตัวคือเสียงกระซิบที่ดังขึ้นอย่างชัดเจนจากมุมมืดของห้อง อย่าเข้ามา ไปซะ เสียงนั้นฟังดูเหมือนจะเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้องขอให้พวกเขาออกไปพวกเขามองไปที่มุมมืด ด้วยความตกใจ และในขณะนั้นเองพวกเขาพบหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ในมุมมืดของห้องนั้น ใครใครอยู่ที่นั่น นักข่าวสาวถามเสียงสั่น แต่ไม่มีใครตอบหญิงสาว ในชุดขาวนั้น ยืนอยู่อย่างนิ่งสงบเธอไม่มีใบหน้าหรือถ้ามีก็ถูกเงามืดบดบังไปหมด ในชั่วขณะนั้นสัญชาตญาณของพวกเขาบอกให้พวกเขาหันหลัง และวิ่งออกไปแต่พวกเขากลับยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนโดนอะไรบางอย่างผูกติดเอาไว้ เธอ เธอเป็นใครนักสังคมศาสตร์ถามขณะหันไปมองเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ หญิงสาวในชุดขาวยิ้มขึ้นอย่างช้าๆ แต่รอยยิ้มนั้นกลับทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวเย็น ราวกับมีมือที่เย็นเยือกทาบอยู่บนกระดูกสันหลังของพวกเขา พวกคุณไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่ลึกและเศร้า ทันใดนั้นเองเธอก็หายไปในพริบตาเหลือเพียงแค่ความเงียบในห้องและเสียงหายใจของทุกคนที่หนักหน่วงขึ้น เราต้องออกไปจากที่นี่ นักข่าวสาวพูดด้วยความตกใจร่างกายของเธอสั่นเทา และเธอรีบวิ่งไปที่ประตูแต่เมื่อเธอเปิดประตูออกไปประตูนั้นกลับไม่เปิด ประตูมันไม่ยอมเปิด นักจิตวิทยาตะโกนออกมาขณะพยายามเปิดประตูอย่างสุดแรงแต่ก็เหมือนมันถูกล็อกไว้จากข้างใน ทุกคนพยายามช่วยกันเปิดประตูแต่ก็ไม่สำเร็จความรู้สึกที่แย่ที่สุดคือ พวกเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งที่กำลังตามพวกเขาอยู่ อย่าไป พวกคุณยังไม่ได้ยินมัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาจากหญิงสาวในชุดขาว แต่มาจากมุมมืดของห้องที่อยู่ใกล้ๆ อะไรนักสังคมศาสตร์ถามอย่างตกใจเขาหันมองไปในมุมมืดแต่ไม่เห็นอะไร มันไม่ปล่อยพวกคุณไปหรอก เสียงนั้นพูดขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆที่ฟังดูเหมือนจะมาจากในมุมมืดที่ลึกที่สุดของห้อง ในขณะที่ทีมงานตกอยู่ในความตึงเครียดอย่างสุดขีด หัวหน้าทีมก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดจากด้านหลังของห้องมีเงาที่เคลื่อนไหว และค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้พวกเขาทุกอย่างที่พวกเขาพบเจอในตอนนี้ดูเหมือน จะเป็นการทดสอบของบางสิ่งที่รอคอยให้พวกเขาผ่านมันไปได้ เราต้องหาทางออก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าทีมพูดอย่างแน่วแน่ ขณะวิ่งไปที่มุมห้องที่มีประตูอื่น แต่ในขณะนั้นเอง เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง มันดังใกล้ขึ้นทุกที มันกำลังมาที่เรา ในขณะที่เสียงหัวเราะที่แหลมสูง และน่าขนลุก เริ่มดังขึ้นอย่างต่อเนื่องจากมุมมืดของห้องทีมงาน ทั้งห้าคนต่างตกอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเต็มที่ความตึงเครียดที่เกาะอยู่ในอากาศทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าๆทุกคนล้วนสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นแต่มันแผ่กระจายไปทั่วทุกส่วนของร่างกาย หัวหน้าทีมพยายามที่จะสงบสติอารมณ์เขาหันไปหาทุกคนและพูดด้วยเสียงที่หนักแน่น เราต้องหาทางออกจากที่นี่ทุกคนพยายามไม่ตกใจเราจะต้องคิดให้เร็ว นักจิตวิทยาพยักหน้าและเดินเข้าไปใกล้ผนังหยิบกล้องที่พกติดตัวมาส่องไปที่มุมมืด บางที สิ่งนี้อาจช่วยได้ เขาพูดเบาๆขณะที่เริ่มตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียด ถ้าหากมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในที่นี้เขาต้องหามันให้เจอ นักข่าวสาวขยับไปที่ประตูอีกครั้ง และในที่สุดเธอก็พบว่ามันไม่ล็อกแล้ว เพียงแค่ประตูนั้น ถูกปิดสนิทจนดูเหมือน จะไม่มีทางออกเมื่อเธอพยายามผลักประตูรู้สึกถึงความฝืดที่แปลกประหลาด มันไม่ใช่แค่การถูกล็อกแต่เหมือนกับมันถูกหน่วงด้วยอะไรบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ เราต้องไปจากที่นี่ เธอพูดเสียงสูงขณะผลักประตูอย่างแรงอีกครั้งแต่ครั้งนี้ประตูค่อยๆเปิดออกช้าๆราวกับมีบางสิ่งคอยขัดขวางการหลุดพ้น ในขณะเดียวกันนักสังคมศาสตร์เริ่มคลี่คลายสมุดบันทึกที่เขานำมาจากบ้านของนายคำรณเขาเปิดหน้าที่มีการจดบันทึกเกี่ยวกับคำสาปที่เกี่ยวข้องกับบ้านพักนี้เขาอ่านออกเสียงเบาๆ บ้านพักคนชราแห่งนี้ ถูกคำสาปจากวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างไม่สงบความตายของพวกเขาไม่ได้เป็นการตายธรรมดา แต่มันเป็นการตายที่เกิดขึ้นจากการฝ่าฝืนบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรทำในบ้านนี้ ทุกคนหันมามองกันและกันขณะที่นักสังคมศาสตร์อ่านจบเขาพยายามจับใจความสำคัญจากบันทึก มันบอกว่า วิญญาณของคนที่ตายไปจะไม่ไปไหน ถ้าคำสาปนี้ไม่ได้รับการปลดปล่อย พวกเขาจะยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่ทำให้ทุกคนที่เข้ามาไม่สามารถหลุดพ้นจากที่นี่ได้ แล้วเราจะทำยังไง นักข่าวสาวถามเสียงเครียดเธอรู้สึกถึงความตึงเครียดที่กำลังเพิ่มมากขึ้น เราต้องหาวิธีที่จะปลดปล่อยคำสาปนี้ หัวหน้าทีมพูดอย่างเด็ดขาด เขารู้ว่าเวลาไม่คอยท่าและการออกไปจากที่นี่โดยไม่สามารถทำอะไรได้จะไม่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น ทุกคนมองไปที่มุมมืดของห้องที่เริ่มมีเงาเคลื่อนไหวขึ้นมาอย่างช้าๆ นักจิตวิทยาเริ่มขยับไปข้างหน้าเขาหยิบเครื่องมือที่พกติดตัวมา และเริ่มพยายามสังเกตสิ่งที่เขาสามารถทำได้บางทีเครื่องมือนี้อาจช่วยเขาคลี่คลายคำสาป ลองใช้เครื่องมือวิจัยนี้ดู นักจิตวิทยาพูดขณะที่หันไปหาหัวหน้าทีม เราต้องดูสิ่งที่เกิดขึ้นในมิติอื่นๆ หรือวิญญาณที่ติดอยู่ที่นี่ ทุกคนพยักหน้าและเตรียมตัวที่จะเข้าไปหาคำตอบเมื่อเครื่องมือเริ่มทำงาน พวกเขาก็รู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างที่ต่างออกไป เหมือนมีอำนาจบางอย่างที่กำลังเข้ามาครอบงำพวกเขาแต่ก็ยังมีแสงเล็กๆ ที่เริ่มส่องออกมาในระหว่างนั้น ทันใดนั้นภาพของหญิงสาวในชุดขาวที่พวกเขาเห็นก่อนหน้านี้ปรากฏขึ้นอีกครั้งมันปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน จากมุมมืดในห้องโดยครั้งนี้ใบหน้าของเธอไม่ถูกบดบังจากเงามืดเธอยิ้มขึ้นด้วยความเศร้า พวกคุณยังไม่รู้เรื่องจริงเลยใช่ไหม ทีมงานต่างตกตะลึงแต่หัวหน้าทีมรวบรวมความกล้าและถาม คุณต้องการอะไรจากเรา หญิงสาวในชุดขาวเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ คำสาปนี้จะไม่หายไปจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย ผู้ที่ทำผิดต้องได้รับการไถ่ถอนการที่พวกคุณมาที่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่การแก้ไขมันคือทางเดียวที่จะปลดปล่อยทุกคนจากความทุกข์ทรมานนี้ ทันใดนั้นเครื่องมือที่นักจิตวิทยาถืออยู่เริ่มทำงานอย่างเต็มที่อุปกรณ์เริ่มสั่นแรงขึ้น และส่งสัญญาณไฟกระพริบอย่างรุนแรงทำให้หญิงสาวในชุดขาวยิ้มขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้พวกคุณเริ่มเข้าใจแล้ว ใช่ไหม และในขณะที่แสงสว่างจากเครื่องมือเริ่มสว่างขึ้นทั่วห้องพวกเขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาดทั้งหมด ต้องมองหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้หากพวกเขาทำได้พวกเขาจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ได้ แต่ถ้าพวกเขาไม่สามารถทำได้ทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แสงจากเครื่องมือจางลงพร้อมกับเสียงของหญิงสาวในชุดขาวที่หายไปทิ้งให้ทีมงานยืนอยู่ในห้องนั้น ด้วยความรู้สึกว่าคำสาปยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาอยู่